ก็สวัสดีครับผม Sgot_Zilla นะครับวันนี้ผมจะมาตีอาวุธนะไม้เบสกับไม้กอล์ฟ ผมเตรียมชุดตีมาสองชุดนะไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่จะติดไหมนะ มาดูกันเลยครับ นี่ครับขออนุญาตเบิกตังออกมาก่อนทั้งตัวมีแค่นี้เลยครับ ฟาร์มจนตาเหลือก ไม่ได้นอนกันไม่รู้กี่วันกี่คืนนะครับ เดี๋ยวผมจะเบิกชุดแรกออกไปตีไม้เบสกันนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตีกล่องดำกันนะครับสามกล่องนะใช้กล่องดำสามกล่องเพื่อตีไม้เบสนะครับ มาแล้วครับถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยแล้ว ผมก็รอคอยมานานแล้วตีไม้เบสพี่ติ๊บสวดมนต์ให้ผมหน่อย อย่าให้แตกนะพี่ติ๊บติดติดติดมาขออนุญาตกดเลยแล้วกัน มาว่ะไม้เบสผม ติดขึ้นไม้กอล์ฟเลย แล้วยังไง ไอ้เหี้ยแตก ไอ้เหี้ย ไม้กอล์ฟเอ้ยไม่ใช่ไม้เบสแตก หมดกันไม้กอล์ฟกูว่าจะขึ้นไม้กอล์ฟ เย็ดเค หมดเลยจบแล้วไม้กอล์ฟกูอุตส่าห์ตั้งอกตั้งใจว่าจะขึ้นไม้กอล์ฟ สุดท้ายไม้เบสแตก หมดกันเลย มา รอบสุดท้ายแล้วถ้าแตกอีกพอครับ ไม่เอาต่อแล้วนะ มา ไอเบสลูกพี่ติ๊บไม่ต้องสวดมนต์แล้วนะเงียบเลย มา ขออนุญาตตี มาครับเมื่อกี้ผมแคสนะผมกดตีไปปุ๊บแล้วแคสเลยแล้วเขาบอกว่ามันติดนะครับนี่เข้ามามันก็ ติดจริงด้วยนะครับใจหายแวบไปเลยตอนที่แคสนึกว่ามันจะบั๊กไม่ติดไง ถ้าไม่ติดนี่คืองอมงอมแบบงอมเลยอะเบสคิดเอาดีเบสสองรอบแตกอะ หมดกันเลยอ่ะ นี่นะครับไม้เบสผมนะ สุดท้ายก็ติดนะครับผมควรดีใจหรือเสียใจดีเนี่ย โอ้โห ไปครับขอบคุณครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม